เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา วี สามอีกแล้วเองอยู่เกม Caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สามไปด้วยกันคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไปด้วยนะทุกคน อีกหนึ่งอย่างครับ เฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพีนาศเราก็จะแชร์ไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องไปพลาดในการปั่นสล็อตของเกมนั้นๆนะทุกคนนะแล้วก็ กลุ่มของเฮียเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยที่เฮียปักหมุดไว้นะทุกคนมาเดี๋ยวเฮียพาไปดูกลุ่ม Lucky Time กันว่าเป็นยังไงของเฮียนะนี่คือกลุ่ม Lucky Time ของเฮียครับทุกคนเมื่อวานที่เฮียเล่นไปเฮียก็จะแจ้งไว้ในกลุ่มนะครับนี่ยกตัวอย่างเช่นเกมหนูนะแตกมาเฮียก็แจ้งไว้ในกลุ่มนะครับว่าเวลาไหนมันจะขึ้นเวลาบอกไว้ตรงนี้นะครับตรงเนี่ยสามทุ่มห้าสิบห้าเนี่ยของเมื่อวานนะครับก็จะมีเกมวัวเนี่ย เกมใหม่เราก็จะแจ้งกันไว้ตลอดแล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาบอกด้วยนะครับว่าเกมไหนแตกบ้างในช่วงเวลานั้นนะทุกคนก็อย่าลืม กลุ่มเข้าร่วมฟรีครับอยู่ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย มามาอยู่กับแปะวันนี้ซื้อจนเบื่อแล้วเมื่อวานจัด สูตรกงล้อวงล้อมหาสนุก ไปหลายสูตรก็ไปเลือกใช้กันเอาเองว่าสูตรไหนดีที่สุดก็เลือกกันเลือกสรรกันเอาเองนะทุกคนวันนี้เฮียจะมาปั่นมือนอกบ้างดีกว่ากับสองร้อย bet สองร้อย bet ตันเท่าไหร่สี่ร้อย สี่ร้อยไว้ก่อนเอาสองร้อยก่อนนะทุกคนจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวา V สามนั่นเอง let's go วันนี้มาปั่นนอกแปะหน่อยทุกคน อืม ซื้อจนเบื่อแล้วขอปั่นนอกหน่อยนะแปะว่าข้างนอกจะดีเหมือนตอนซื้อหรือเปล่า เอางี้ดีกว่าเราแบ่งเป็นครึ่งๆแล้วกันนะทุกคนนะ ถ้าเกิดปั่นเหลือหมื่นห้าแล้วยังไม่ได้กำไร หมื่นห้านะปั่นจนเหลือหมื่นห้าไม่ได้กำไรเราจะซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เหลือหมื่นห้าเราก็จะไม่ซื้อนะเราก็จะไปนอกเรื่อยๆนะทุกคนนะ อืมสิบมาไหมเพื่อนสิบโอเควายเจเจเจเดี๋ยวเล็กเจเดี๋ยวเล็กเออไม่ได้เล่นฮะ ข้างนอกก็ถือว่าอืมต้องดูกันยาวๆว่ะอันนี้เฮียยังวิเคราะห์ไม่ได้นะทุกคนนะ ซื้อเบื่อแล้วทุกคนขี้เกียจไปหมุนสู้กันมาแล้วเรามาหมุนนอกบ้างดีกว่า เผื่อจะเข้า scatter bet สองร้อยกับเขาบ้างนะ <laughs> ไป ปึ๊บอืม เค โอ้ปาบูอูแปะจะนอนนะนะแปะจะนอนนะนะ ช่วงนี้ก็เห็นแปะนอนยากอยู่นะครับค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับแปะนอนช่วงนี้นะทุกคนนะใครที่กำลังคิดถึงไอ้แปะนอนอยู่เฮียบอกว่าอย่าเพิ่งฝันไปไกลนะครับช่วงนี้แปะนอนยากมาก ยากแบบยากถึงยากที่สุดบางทีนะ ไป เราแบ่งทุนเป็นครึ่งๆนะทุกคนนะอย่างละหมื่นห้านะครับพอดีเลยสามหมื่นนะ เอ๊บโอเคว่ะ มาไหม scatter bet สองร้อย เฮ้ย ไม่มารอดตัวไปรอดตัวไป มาหมุนมือหา scatter บ้างดีกว่า เอ๊บโอเควายได้เอได้เอแน่นอนเอวายหนึ่งทียิงยับยิงยับเออก็แค่นั้นไหลไม่ต่ออะไรเอ่ยไม่มีครับจะมาพันสองไปต่อเพื่อน ก็ถือว่ายังไหลบ้างยังไหลให้เห็นบ้างนะทุกคนนะ เออ แต่ถามว่าปั่นนอกมันคุ้มไหมมันก็ไม่ได้คุ้มหรอกทุกคนถ้ามันไม่ได้ไหลนะ แต่เฮียเผื่อแบบเข้า scatter bet สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยนี่ไงไม่มีนะสามร้อยมีแต่สี่ร้อยวะ อืม โอ้โหนอนมาเลยครับแต่ว่าสั้นจัด นอนไม่เห็นแล้วข้างนอกแต่สั้นเกินบางทียิงจับอืมวายก็ไม่ได้เล่น บอกเลยว่านอนตัวแพงเต็มกระดานนี่คือออกได้เหมือนกันนะทุกคนเฮียหวังอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดหมุนนอกนะมันนอนตัวแพงแล้วตัวแพงแบบเยอะๆเต็มกระดานนี่คือแบบโอ้โห นี่ไงนอนอีกแล้วนอนอีกแล้วแต่ได้แค่ปาทัดมาสองพันโอ้ยวันนี้นอนสองรอบติดข้างนอกนะครับ นอนนอกมาสองรอบติดสำหรับปั่นมือ เอาว่ะหรือว่าวันนี้ซื้อ scatter แปะจะมาวะชิงฉับต้องมาก่อนละอันดับแรกไม่มา เฮ้ย เอาว่ะ ไอแปะส่งสัญญาณมาให้ซื้อแล้วหรือเปล่าวะทุกคน อืม แต่ถือว่าวันนี้ตัวแบบตัวลงมาถือว่าค่อนข้างสวยนะครับดูดิ เฮียว่าสวยนะวันนี้คือตัวลงสวยมากนะครับ อืม แต่เราจะไม่ซื้อนะครับจนกว่าเราจะปั่นจนขาดทุนเหลือพันห้านะไปพันห้าอะไรล่ะ หมื่นห้า แล้วเป็นรถเบ็ดทำไมเนี่ย เหลือหมื่นห้านะเราค่อยซื้อ เอ้ยเฮียก็พูดเล่นเองก็ไม่ต้องให้เหลือหมื่นห้าก็ได้นะเว้ย เต็มแผงมาก่อน เย้ อืมคิวอย่างนั้นต้องคิวแล้วล่ะอืมคิวไม่มาด้วย เปลี่ยนเป็นโอ้โหเรียบร้อยแห้ง โอ้ชิงฉับเต็มลายแบบ วาย เอ อือเปลี่ยนเป็นสิบอืมสิบต้องมาแล้วล่ะเพื่อนไม่มาครับ ไปต่อ ก็ถือว่าได้อยู่นะข้างนอกนะทุกคนนะเฮียว่านะ เฮียดูแล้วเฮียว่ามันได้อยู่อะ โอ้ยเคสวยจัดอืมไม่มาว่ะ อู้เตเบก ซิป อืมเอเตอร์ ไป โอ้หมุนนอกนี้ก็ไม่ได้กินขนาดนั้นนะสำหรับเฮียว่านะ bet สองร้อยเนี่ย พอบอกไม่กินปุ๊บมันว่าวใส่เฮีย เอ้ยลีกเอ้ยปาบูเอ้า กว่ามันจะเปลี่ยนมาอย่างนี้เปลี่ยนยากเหมือนกันนะครับทุกคนนะ โอ้ค่อนข้างจะโอ้นอนหัวสิงโตตัวแพงมาก่อนโอ้โหสองพันหก <laughs> แต่ยังไม่บึ้มบัมซัมเบ้เท่าไหร่นะคนยกเว้นที่แบบนอนแล้วเต็มแผงบึ้มมาเลยได้เป็นหมื่นกว่านะถือว่า work เลยนะนั่นนะ เค โอ้หัวสิงโตแต่ได้เล่นสิบกับเจก่อนนะครับ อืมเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ยเจอีกหนึ่งทีเรียบร้อย ถ้าเกิดมันเปลี่ยนเป็นตัวเดิมที่จ่ายนี่คือไม่ต้องลุ้นอะไรนะทุกคนยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วครับ จริงๆอยากเข้า scatter bet สองร้อยสักทีนึง อืม โอ้สิบสิบเต็มระบบเลยนะเออหือมาจริงว่ะ มาจริงว่ะทุกคนอ่าโอเคไปขึ้นเป็นสี่ร้อยดีกว่ามา bet ตันรู้สึกว่าไม่จ่ายเลยนะ bet ตันนี่คือไม่จ่ายเลยนะเพื่อนอือเควายชิงฉับมาไหม อีไม่มา อืมดูดิว่ามันจะเข้า scatter ไหมนะคน bet สี่ร้อยเนี่ยเฮียก็อยากรู้เหมือนกันว่ะ อึ๊บ เค อืมปลาบูติดมาด้วย อืมซองแดงนี่คือตัวแพงเจี๊ย อันแหน่แปะจะนอนเปล่า bet สี่ร้อยอ่ะได้นะปาบูไวส์ได้เคเต็มระบบเย้เต็มระบบแต่ตัวถูกนะ ก็พูดไปให้มันตื่นเต้นอย่างนั้นแหละทุกคนเคเต็มระบบเฮียเลย <laughs> ไป อืม เฮียว่ามันน่าจะเหลือสองหมื่นห้า มันจะมันจะเหลือช้านะแต่ถ้าเกิดมันยาวเกินเฮียก็ขอตัดไปสอง part นะไม่แน่เฮียอาจจะซื้อเลยก็ได้นะครับขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ จริงๆอยากเข้า scatter ปั่นมือสักทีหนึ่งยังดี อืม อึ๊บ โอเคเริ่มลงละเริ่มลงละมาละมาละอยู่ที่ช่วงขาลงนะทุกคน ว้ายโอ้โหสวยจัด เงียบ อีกตัวหนึ่ง scatter มาไหมเพื่อนมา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 ไม่งั้นก็คิวแถวสามมาก่อน คิวโอ้โหคิวไม่มาด้วยอย่างนี้ไม่ได้ลุ้นต่อ ซองแดง โอ้ลุ้นยากฮะอย่างนี้ โอ้ปาทัส นิ่งกริบ นิ่งสนิทสิทธิ์สายหน้าชิงฉับมาต่อแล้วก็หมดแล้วฮะ เอาละครับใกล้จะเหลือหมื่นห้าทุกคนใกล้จะได้เวลาเราซื้อแล้วมา เฮ้ยแต่วันนี้แปะนอนมาสองสามรอบก่อนนะครับ ไม่แน่อาจจะได้ลุ้นก็ได้นะทุกคนเวลาตอนซื้ออะ โอ้ยวาย หัวสิงโตไม่มาหัวสิงโตไม่มี โอเคเหลือหมื่นห้าแล้วมาทุกคน let's go ถึงช่วงเวลาของเราละมา สรุปถามว่าปั่นนอกดีไหมทุกคนก็อ่าเฮียว่าก็ มันต้องรอหลายอย่างครับหลายปัจจัยนะหมุนนอกนะ สำหรับเฮียนะครับเฮียว่าต้องรอหลายอย่างอยู่นะครับหมุนนอกแต่ก็เล่นได้นะค่อยๆหมุนไปหมุนนอกอะเบ็ดสองร้อยนี่เฮียว่ากำลังพอดีนะครับหมุนนอกนะ แต่ก็ต้องใช้ทุนเยอะหน่อย อันนี้ก็หมุนนอกก็สำหรับคนทุนเยอะนะขี้เกียจซื้อขี้เกียจมาลุ้นอย่างเงี้ยแต่มันก็ลุ้นได้เหมือนกันนะทุกคนก็คือแปะข้างนอกก็นอนมาสองสามรอบอยู่นะแต่ว่ามันไม่แค่ไม่ติดตัวแพงในกระดานเฉยๆนะครับ โอเคสวยมาสิบสองคูณสิบสี่ไปก่อนเลยแล้วกัน let's go ครับ อืม อืม อุ้ยนึกว่าเปลี่ยนเป็นประทัดไอ้สองเอ้ย เค ไป ประทัดมาไม่ถึงด้วยเอ้ยประทัดมาถึงเล่นประทัดต่อปาบแล้วก็หมดละ <laughs> จัดไปก่อนดอกแรกก้อนโต สองพันหนึ่งร้อย บาทไปกันแบบรวดเร็ว อืม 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 เอไป โอ้ลุ้นอะไรต่อเนี่ย เล่นอย่างนี้เล่นยากนะทุกคนนะถ้าเกิดแตกอย่างนี้แตกยากโอ้โหซองแดงเต็มระบบไปประทัดมา ถ้าประทัดนะทุกคนนะ จัดไปก่อนรางวัลไปกับ สี่พันสองร้อย บาทยังไงตัวหมุนข้างในก็ดีอยู่ดีนะทุกคนถ้าเกิดได้เล่นนะย้ำว่าถ้าเกิดมันได้เข้าเล่นนะ อืม โอเค มาไม่ถึง หมุนสุดท้ายยังไงโอเค ก็กำไรนะครับดอกนี้ ไปต่อ ขอให้ได้เล่นเถอะแปะขอให้เองใจดีกับเฮียวันเนี้ยเฮียขอให้เองใจดีกับเฮียหน่อยเถอะเออ หมุนแรกนี่คือแบบบางทีก็หมุนตกก็มีนะครับทุกคน อย่าดูถูกมันนะนี่ไงกูว่าแล้วไม่น่าพูดคำว่าหมุนตกเลยว่ะ ไม่น่าพูดคำว่าหมุนตกเลยว่ะทุกคน ไอ้แปะใจร้ายเกิน ไอ้แปะมันใจร้ายกับเฮียเกินไปแล้ว โอ้หน่วงอย่างนี้น่าจะตกดำนะครับ คือรู้เลยอะคือเล่นมาทั้งชีวิตเฮียบอกแค่นี้แหละ เล่นมาทั้งชีวิตอะไอ้แปะไม่รู้ให้มันรู้ไปนะ อืม ช่วงนี้แปะเล่นยากนะครับไม่ค่อยแจกเท่าไหร่ทุก หมายถึงว่ามันไม่ค่อยให้เข้าไปเล่นเท่าไหร่นี่แหละเออประเด็นเลยสำคัญประเด็นสำคัญเลยมันไม่ค่อยเข้าไปให้เล่นเท่าไหร่นะ โอ้หน่วงอย่างนี้น่าจะเรียบร้อยครับ คือรู้เลยอ่ะทุกคนว่ามันหน่วงนะครับคือเรารู้แล้วครับว่าถ้าเกิดคนเล่นแบบทุกวันนี้คือจะรู้นะว่ามันหน่วง โอเค ไปต่อ โอเคสวยเพื่อนย้ำไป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 นอนหนูย้ำย้ำนอนหนูย้ำย้ำนอนหนูย้ำย้ำเออ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้โหหน่วงว่ะวันนี้คือแบบอ๋อ เฮียว่าเฮียไม่อยากจะสู้ต่อ อืม เอาไงดีนะกับชีวิต ไม่น่ารีบขึ้นเบ็ดตอนซื้อมือเลยวะแต่แปะนอนแบบบ่อยจัดเลยนะข้างนอกนะ หรือว่าไอ้แปะนอนเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีวะทุกคน <laughs> โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนก็วันนี้มาปั่นให้ดูว่าข้างนอกกับซื้ออันไหนดีกว่ากันแต่ช่วงนี้แปะค่อนข้างเล่นยากนะครับก็ใครเลี่ยงได้ก็เลี่ยงหน่อยนะ ก็ค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆทุกคนก็ซื้อวงล้อนั่นแหละดีที่สุดนะสำหรับเฮียนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V สามด้วยกันคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น